ได้พบกับลูกชายของคุณทำให้ผมมีคืนที่ดีเยี่ยม ผมยินดีที่จะเซ็นชื่อให้คุณ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอล ก่อนจะรับชมสิ่งที่น่าสนใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ วิถีนางงาม ไรซ์ ผิดสัญญาแรชฟอร์ด หลังพาเวสต์แฮมสยบแมนยู ดีแคน ไรซ์ มิดฟิลด์ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด จำใจผิดสัญญากับมาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจบเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่เดอะแฮมเมอร์ส เปิดบ้านคว่ำปีศาจแดง หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการฟาดเกือกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไรซ์ ซึ่งตกเป็นข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน หายป่วยกลับมาลงสนามได้ในเกมที่ลอนดอนสเตเดียม และเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ พาทีมเมืองกรุงเก็บ สาม แต้ม แม้ผลลัพธ์จะเกิดจากความผิดพลาดของดาบิด เดเคอา นายทวารทีมเยือนก็ตาม ในจังหวะปัดลูกยิงเบาหวิวของซาอิดเบนรามาหลุดเข้าประตู จากนั้นหลังจบเกม ไรซ์ ซึ่งกำลังเดินเข้าอุโมงค์เพื่อให้สัมภาษณ์กับสื่อ ถูกกองเชียร์เจ้าถิ่นตัวน้อยยืนดักรออยู่ จึงทำให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษเข้าไปสอบถาม สบายดีไหมน้องชาย สบายดีหรือเปล่า ร้องไห้ทำไมล่ะ กองกลางเดอะแฮมเมอร์ส เอ่ยก่อนสวมกอดเจ้าหนูและเสริมว่า มานี่สิเด็กดี จากนั้นแฟนบอลเวสต์แฮมรุ่นจิ๋วก็ถามไรซ์ว่าสามารถมอบเสื้อให้กับเขาได้หรือเปล่า ไรซ์จึงตอบตกลง แม้เขาจะสัญญากับแรชฟอร์ด เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษเอาไว้แล้วว่าจะมอบเสื้อให้ หนูรู้อะไรไหม ฉันสัญญากับแรชฟอร์ดเอาไว้ แต่ฉันจะให้เสื้ออีกตัวกับเขา ดังนั้นเสื้อตัวนี้เป็นของหนู ฉันเจ็บไหล่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันจะมอบให้หนู ด้านแฟนบอลรุ่นเยาว์กล่าวว่า ขอบคุณครับ ก่อนสวมกอดสตาร์ดังอีกรอบ แล้วจึงเดินจากไปโดยไรซ์ได้เอ่ยว่า เด็กดี รักหนูนะ รักหนู ต่อโมเมนต์ดังกล่าว มิกกี้พ่อของเด็กน้อยได้โพสต์คลิปลงทวิตเตอร์ และมีคนเข้ามากดไลค์มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ไลค์ ฮีโร่ตัวจริง ดีแคลน ไรซ์ ขอบคุณมาก มีใครช่วยผมเซ็นชื่อได้ไหม เพราะผมไม่มีปากกา มิกกี้โพสต์ข้อความกำกับก่อนที่ไรซ์จะเข้ามาตอบว่า ได้พบกับลูกชายของคุณทำให้ผมมีคืนที่ดีเยี่ยม ผมยินดีที่จะเซ็นชื่อให้คุณ เดเคอา หล่นมือสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับต่อสัญญาพร้อมล่ามือหนึ่งคนใหม่ อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาประโคมข่าวว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ยังมีแผนต่อสัญญากับดาบิด เด เคอา เช่นเดิม แต่จะควักกระเป๋าดึงมือกาวคนใหม่มารับบทมือหนึ่งแทน หลังเจ้าตัวก่อความผิดพลาดที่ส่งผลร้ายอย่างมหันต์ ถึงขนาดสโมสรอาจพลาดการคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าได้ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งยังรั้งอันดับ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีก ประสบกับความปราชัยในลีกสองนัดติดต่อกันแล้ว และมีแต้มนำลิเวอร์พูลเหลือแต้มเดียวเท่านั้น แม้จะลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจบเกมบุกไปแพ้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เด เค อา จำเป็นต้องรับผิดชอบไปแบบเต็มๆ เนื่องจากปัดลูกยิงที่แผ่วเบาของซาอิดเบนรามา เข้าประตูจนทำให้ทีมเก็บแต้มไม่ได้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้หงส์แดง มีลุ้นเร่งสปีดโกยแต้มแซงหน้าคว้าอันดับท็อปโฟร์ได้ไม่น้อย เนื่องจากฟอร์มหลังของพวกเขาเข้าฝักกว่าผีแดงอย่างเห็นได้ชัด ต่ออนาคตในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดของมือกาวสเปนิช อี เอส พี เอ็น รายงานเมื่อ แปด พฤษภาคมว่า เขาจะไม่ได้รับการการันตีให้เป็นนายทวารตัวจริงในซีซั่นหน้า แม้ว่าสโมสรจะพร้อมต่อสัญญากับเขา เนื่องจากเอริก เทนฮาก มีแผนซื้อโกลคนใหม่มาเฝ้าตาข่ายหลังจาก เด เค อา ก่อความผิดพลาดชนิดเข้าตาบ่อยครั้ง แม้จะเซฟลูกมหัศจรรย์ได้หลายหนก็ตาม สื่อเจ้าดังกล่าวระบุโดยอ้างอิงถึงแหล่งข่าวในโอลด์แทรฟฟอร์ดว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด พร้อมต่อสัญญากับ เด เค อา ที่จะหมดอายุในเดือนมิถุนายนนี้ โดยใช้ออปชั่นแบบอัตโนมัติ หนึ่ง ปี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และยินดีต่อสัญญาระยะยาวกับเขาด้วย แต่ผู้รักษาประตูร่างบางจะต้องยอมรับค่าแรงที่ลดลงไป โดยสโมสรพร้อมใช้วิธีจ่ายโบนัสให้มากขึ้นแทน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับผลงานในสนามของเขาเป็นสำคัญ นอกจากนี้ เด เค อา วัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเฝ้าเสาให้ผีแดง ห้าร้อยสี่สิบ นัดแล้ว ในเวลามากกว่าหนึ่งทศวรรษ จะต้องยอมรับด้วยว่าเขาจะไม่ได้รับการการันตีบทบาทมือหนึ่งในซีซั่นหน้า เนื่องจากเทนฮากเล็งคว้านายทวารคนใหม่ โดยมีดาบิด รายา จอมหนึบทีมเบรนท์ฟอร์ด และดิโอโก้ คอสตา ของทีมปอร์โตอยู่ในลิสต์ แม้ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด น่าจะใช้งบเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ไม่สูงเนื่องจากเกรงว่าจะผิดกฎ ไฟแนนเชียลแฟร์เพลย์ ขณะเดียวกัน เทนฮากจะคุยกับดีน เฮนเดอร์สัน ผู้รักษาประตูอีกรายของสโมสรด้วย หลังส่งเขาให้ฟอเรสต์ยืมไปใช้งาน โดยล่าสุดเจ้าตัวผ่าตัดต้นขาจนต้องร้างสนามไปในช่วงที่เหลือของซีซั่น แล้วเนื่องจากนายด่านตาข่ายวัย ยี่สิบหก ปี ยังเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้สวมบทมือหนึ่งของทีมในซีซั่นหน้า หากว่าสุดท้ายแล้วผีแดงจะประสบปัญหาไม่มีงบเสริมทัพมากพอ หนักเบาแค่ไหน เช็ค แปด เกมแมนซิตี้ลุ้นผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ถูกมองว่ามีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ ถึงขณะนี้เรือใบสีฟ้าแซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแล้ว และมีเกมตุนอยู่ในมือมากกว่าเดอะกันเนอร์ด้วย ขณะเดียวกัน พวกเขารอคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพอีกใบ โดยมีแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แชมป์คาราบาวคัพ คู่ปรับร่วมเมืองเป็นคู่ต่อกร แต่ที่สำคัญที่สุดเป็นที่รู้กันดีว่า ทีมเงินถังจากเอติฮัดสเตเดียม กระหายคว้าโทรฟี่แชมเปี้ยนส์ลีกมากแค่ไหน และเป็นที่เชื่อกันว่าปีนี้จะเป็นปีทองของพวกเขาด้วย แม้จะต้องปะทะกับเรอัลมาดริด แชมป์เก่าเจ้าพ่อตัวจริง ซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้ สิบสี่ สมัยแล้วก็ตาม ฉะนั้นแล้ว เกมในวันอังคารนี้ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ จะมีโอกาสล้างตาเรอัลมาดริด จากที่เคยพ่ายให้กับทีมลูกหนังของลีกกระทิงดุในรอบเดียวกันนี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบสอง เดือนก่อน ทีมของกวาร์ดิโอล่าได้เล่นในบ้านนัดแรก และกำชัยด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสาม แต่บุกไปแพ้ สอง ประตูต่อหนึ่งที่เบนาเบว จนต้องเล่นกันต่ออีกครึ่งชั่วโมง จากผลเสมอ ห้า ประตูต่อห้า ทั้งๆที่ริยาส มาเรส ซัดให้ทีมจากพรีเมียร์ลีกนำหน้าในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ด้วย แต่โรดริโก้ทำแสบเหมากดสองตุงในช่วงทดเวลาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก่อนที่คาริม เบนเซม่า จะสังหารลูกโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษ พาเจ้าบ้านซิวชัยด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ทะลุเข้ารอบชิงไปสยบลิเวอร์พูล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ไปเชยชมอีกสมัยจนได้ อย่างไรก็ดี ในซีซั่นนี้เรือใบสีฟ้าน่าจะได้เปรียบบ้าง เนื่องจากพวกเขาจะออกไปเยือนแชมป์เก่าก่อน และจึงกลับมาเล่นในบ้านสำหรับเกมชี้ชะตานัดสอง ยิ่งไปกว่านั้น ซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ ซิตี้ มีอาวุธหนักเพิ่มขึ้นเมื่อได้เออร์ลิง ฮาแลนด์ ดาวซัลโวร่างยักษ์มาร่วมทัพ สวนทางกับเรอัลมาดริด ที่ซีซั่นนี้มีผลงานที่แกว่งไปแกว่งมา แม้ล่าสุดจะได้แชมป์โกปาเดลเรย์มาครองก็ตาม จากการเฉือนชนะโอซาซูน่า สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อโอกาสซิวสามโทรฟี่ในซีซั่นนี้ กวาร์ดิโอล่าเคยเอ่ยกับสื่อหลังพาทีมกำชัยในรอบตัดเชือกถ้วย เอฟ เอ คัพได้สำเร็จว่ายังไม่ขอมองไปไกลขนาดนั้น ผมจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากเราได้แชมป์ เอฟ เอ คัพและพรีเมียร์ลีกแล้ว ผู้จัดการทีมสเปนิชเปิดปากกับ บี บี ซี ก่อนนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก เราจะเริ่มคิดถึงการคว้าทริปเปิลแชมป์ ตอนนี้มันยังไกลเกินไป มีกี่ครั้งที่ประเทศที่น่าทึ่งนี้ได้ทริปเปิลแชมป์ มีกี่ปี มีกี่ทีม มีครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อนบ้านของเราทำได้ในรอบกี่ศตวรรษ ผมตื่นเต้นกับทริปเปิลแชมป์หรือเปล่า ไม่เลย จะอย่างไรก็ตาม เป็นอย่างที่กวาร์ดิโอล่าเผยว่าก่อนจะคิดการใหญ่ได้ เรือใบสีฟ้าต้องก้าวข้ามขวากหนามสำคัญอย่างเรือแมดริดให้ได้ซะก่อน ในสองเกมที่พวกเขาจะห้ำหั่นกันโดยเกมแรกจะอุบัติขึ้นที่ซานติอาโก เบร์นาเบว วันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม ขณะที่นัดสองที่เอติฮัดสเตเดียมจะเล่นกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ในกรณีที่เรือใบสีฟ้าคว่ำราชันชุดขาวได้ โอกาสซิวแชมป์หูใหญ่ก็แลดูสดใสไม่หยอก เนื่องจากคู่ชิงชนะเลิศของพวกเขาจะเป็นทีมจากเซเรียอา ซึ่งเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลาน สองทีมร่วมเมืองจะต้องดวลเกือกกัน หากไม่นับศึกแชมเปี้ยนส์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ มีโอกาสป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด เนื่องจากพวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้ว และเหลือเกมให้ลงสนามอีก สี่ นัด กับการมีแต้มมากกว่าเดอะกันเนอร์ หนึ่ง แต้ม และลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง เกม สำหรับ สี่ เกมในลีกที่เรือใบสีฟ้าเหลือคิวลงบู๊ประกอบไปด้วย แมตช์กับเอเวอร์ตัน เชลซี ไบรตัน และเบรนท์ฟอร์ด จากนั้นหลังเสร็จศึกในเกมพรีเมียร์ลีก พวกเขาจะปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงดำถ้วยน็อกเอาท์ เท่าที่ผ่านมา ผีแดงเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเมืองผู้ดี ที่ประกาศศักดาคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในซีซั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้า ในซีซั่นดังกล่าว ผีแดงคว้าแชมป์ลีกไปครองแบบใจหายใจคว่ำในนัดสุดท้าย ด้วยการเฝ้าบ้านเฉือนชนะสเปอร์ สองประตูต่อหนึ่ง มีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวเท่านั้น ถัดมาในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ซิลดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จด้วยการกำชัยเหนือนิวคาสเซิล สองประตูต่อศูนย์ ที่สนามเวมบลีย์ และในที่สุดดราม่าก็บังเกิดเมื่อ ผีแดงซิลแชมป์หูใหญ่ด้วยการยิงสองประตูในช่วงทดเวลาแซงชนะบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังเสียประตูให้เสือใต้ตั้งแต่นาทีที่ หก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะอกหักเนื่องจากไม่มีท่าทีว่าจะพลิกสถานการณ์ได้เลย ถึงกระนั้นในช่วงทดเวลา สาม นาที ทีมจากเมืองผู้ดีสร้างวีรกรรมได้อย่างระบือรือลั่น ด้วยการสอยตาข่ายได้ สอง เม็ดต่อเนื่อง โดยมีเท็ดดี้ เชอริงแฮม กับโอเล่ กุนนาร์ โซลชา เป็นฮีโร่พาทีมคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สองของสโมสร สำหรับเรือใบสีฟ้า พวกเขาจะเดินตามรอยอริร่วมเมืองได้หรือไม่ นี่คือโปรแกรมอีก แปด นัดสุดท้ายที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของสังเวียนแข้ง เอติฮัดสเตเดียมไปตลอดกาล ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอล หากมีอะไรผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ เนื้อหาต่อไปจะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมรับฟังได้ทางช่อง สิบสาม อี ที Football Variety คุยแต่บอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ